สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูวิจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ของเรา ก็คือครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เราขึ้นเรื่องของไฟฟ้านะ จากที่เราเรียนในชั่วโมงก็คือวันจันทร์ วันพุธ แล้วก็วันพฤหัสนะคะครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่นักเรียนเรียนในชั่วโมง แล้วนักเรียนตามไม่ทันนะคะ นักเรียนก็มาดูย้อนหลังในคลิปวิดีโอของครูได้เลยนะคะ อ่ะ ก่อนที่ครูจะไปเฉลยเนื้อหาในแบบฝึกหัด ครูมาทบทวนเนื้อหาให้เราก่อนนะคะอ่ะ ในวงจรไฟฟ้าใช่ไหมคะ วงจรไฟฟ้าก็คือเป็นเหมือนทางเดินของกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะไหลมาจากแหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิดในที่นี้ก็คือเป็นของแบตเตอรี่หรือว่าถ่านไฟฉายนะคะ อ่ะ แล้วจากนั้น พอมีการไหลมาจากแหล่งกำเนิดแล้วนะคะ มันก็จะไหลกลับไปยังวงจรเดิมของมัน อันนี้ก็คือความหมายของวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ย จะประกอบไปด้วย สามตัวนี้นะคะ สามตัวนี้จะทำให้การต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ย เป็นส่วนที่สำคัญเลย ในสามส่วนนี้ การต่อวงจรไฟฟ้าที่สำคัญจะต้องมีสามส่วนนี้ก็คือ หนึ่ง แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าในที่นี้ก็คือตัวที่ทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้านั่นเอง นั่นก็คือประเภทถ่านไฟฉายพวกแบตเตอรี่นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะ สองก็คือสายไฟนะคะ สายไฟในที่นี้ก็คือเป็นตัวนำไฟฟ้า นำไฟฟ้าในที่นี้ก็คือทำหน้าที่เชื่อมระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะคะ ตัวที่สามที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งอุปกรณ์ทางไฟฟ้าในที่นี้ก็คือหลอดไฟนะคะ ในวงจรอย่างง่ายเนาะ อ่ะ การต่อวงจรอย่างง่ายต้องมีทั้งหมดสามตัวนี้นะคะ หนึ่ง หลอดไฟ สอง สายไฟ สาม ก็คือแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉาย ซึ่งในวงจรไฟฟ้านะคะ จะมีสองวงจรก็คือวงจรเปิดกับวงจรปิด อ่ะ เรามาดูนะคะ หลักการต่อเนาะ หลักการต่อนะคะ ถ้าเป็นวงจรเปิด วงจรเปิดก็คือความหมายกระแสไฟฟ้ามันจะไหลไม่ครบวงจร กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรก็จะทำให้ไฟเนี่ยดับนะคะ ไฟดับ วงจรเปิดเกิดจากอะไร เกิดจากช่องว่าง ช่องว่างของสายไฟในที่นี้เกิดมีช่องว่างขึ้น สายไฟในตอนนั้นอาจจะหลุด อาจจะขาด หรืออาจจะหลวม พอมันต่อไม่ครบวงจร มันก็เลยจะทำให้ไฟในวงจรไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ อย่างตามภาพนะคะ ตามภาพก็จะต่อ ขั้วบวกมาที่สายไฟสีแดง อ่ะ ก็เชื่อมไปที่หลอดไฟเนาะ ส่วนขั้วลบเป็นสายไฟสีดำ แต่สายไฟสีดำดันไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับหลอดไฟนะคะ ก็เลยทำให้วงจรไฟฟ้านี้ไม่สามารถใช้งานได้เนาะ ต่อมามาดูวงจรปิดบ้าง วงจรปิดก็คือวงจรไฟฟ้าเนี่ยที่มีกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจร พอกระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรนะคะ หลอดไฟก็จะเกิดความสว่างขึ้น ก็คือขั้วบวกใช่ไหมคะ ขั้วบวกเนาะ สายไฟจะต่อไปที่ขั้วบวก อ่ะ จากนั้นก็มาต่อที่หลอดไฟ ต่อมาขั้วลบก็จะเป็นสายไฟสีดำนะคะ จากนั้น วงจรปิดนักเรียนสังเกตดูว่ามันไม่มีช่องว่างหรือสายไฟขาด พอมันไม่มีช่องว่างสายไฟขาด เป็นวงจรที่ต่อแบบครบวงจร ดังนั้นดูกระแสไฟฟ้าก็จะมีการไหล การไหลที่ครบวงจร ก็เลยจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลอดไฟนั้นสว่างนะคะ อันนี้ก็คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย จะประกอบไปด้วย หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง สายไฟ สาม หลอดไฟ ซึ่งวงจรไฟฟ้าก็จะมีอยู่ สอง ตัว คือวงจรเปิดกับวงจรปิดนะคะ ต่อมาก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด นักเรียนก็ต้องรู้ว่าสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเป็นถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่เห็นไหมคะ จะให้สัญลักษณ์เป็น ขีดยาวกับขีดสั้น ตรงนี้ขีดยาวกับขีดสั้น ครูจะเรียกว่าเป็นเซลล์ไฟฟ้านะคะ เซลล์ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่นั่นเอง โดยเขาแทนขั้วบวกนะคะ เป็นขีดยาวเนาะ แทนขั้วลบเป็นขีดสั้นนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของถ่านไฟฉาย แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ ให้เขียนจำนวน เซลล์ของแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายเนี่ยว่าในโจทย์เขาให้มากี่ก้อนเนาะ สมมุติว่าในโจทย์ อ่ะ อันนี้เป็นก้อนแบตเตอรี่ครูนะคะ สมมุติว่าในโจทย์ครูให้แบตเตอรี่มาทั้งหมดสองก้อน นักเรียนก็ต้องเขียนสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าแบตเตอรี่ เขียนเป็นสัญลักษณ์เนี่ยสองก้อนนี้เขียนได้ยังไง หนูก็เริ่มต้นที่ในโจทย์เขาให้ขั้วบวกมา ขั้วบวกครูบอกแล้วว่าแทนขีดยาว นักเรียนก็เขียนขีดยาวไปก่อน ขั้วลบแทนขีดสั้น อ่ะ อันนี้แทนเป็นหนึ่งก้อนหรือหนึ่งเซลล์แล้ว ต่อมาแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนก็จะเป็นขีดยาวแทนขั้วบวก ขีดสั้นแทนขั้วลบ อ่ะ ก็รวมเป็นสองก้อนนะคะ อันนี้หลักการเขียนเนาะ ต่อมาสายไฟ สายไฟนะคะ ถ้าเป็นรูปภาพจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์สายไฟก็จะเป็นแบบขีดเส้นเดียว เวลามาต่อเป็นวงจรก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สายไฟ ส่วนสวิตช์ไฟฟ้า สวิตช์ไฟฟ้าทำหน้าที่ก็คือตัดทำหน้าที่ตัดการทำงานของไฟฟ้าใช่ไหมคะ ซึ่งทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยมีความปลอดปลอดภัยเนาะ สวิตช์ไฟฟ้าจะมีอยู่สองตัวคือสวิตช์ไฟเปิดกับปิด ถ้าเป็นเปิดนะคะจะเป็นลักษณะแผนภาพจะเป็นอย่างนี้เนาะ รูปภาพจะเป็นเปิดสวิตช์จะยกขึ้นนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าสวิตช์ไฟปิดนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าให้เป็นรูปภาพนะคะ สวิตช์ไฟก็จะเป็นปิดลงเลย ปิดลงเลยเนาะ อันนี้เรียกว่าสวิตช์ไฟเปิดสวิตช์ไฟปิดนะคะอ่ะสัญลักษณ์ของหลอดไฟ ถ้าเป็นรูปภาพหลอดไฟจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้ามาใส่ในสัญลักษณ์หลอดไฟจะเป็นวงกลมแล้วก็กากบาทด้านใน อันนี้เป็นแทนเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของหลอดไฟนะคะ อ่ะนี่ที่ครูได้อธิบายไปแล้วเนาะว่าขั้วบวกแทนขีดยาวขั้วลบแทนขีดสั้นเนาะของแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายนะคะ พอนักเรียนรู้สัญลักษณ์ทางไฟฟ้าแล้ว นักเรียนมาดูตามแผนภาพนี้ แผนภาพนี้เห็นไหมคะ ถ้าในโจทย์เขาให้รูปภาพมา นักเรียนก็ต้องเขียนสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยให้ถูกต้องตามรูปภาพที่เขาให้มา จากโจทย์ภาพนี้นะคะ เห็นไหม ภาพนี้สัญลักษณ์ที่ให้มาก็คือแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายมีหนึ่งก้อน ดูสิคะเขาให้ขั้วบวกขึ้นมาก่อน บวกเรารู้แล้วว่าต้องเป็นขีดยาว ตามด้วยขั้วลบหนึ่งก้อนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมามีสายไฟ นักเรียนก็เขียนสายไฟไปเลย ต่อมาหลอดไฟมีทั้งหมดกี่หลอด มีสองหลอด หนูก็เขียนสัญลักษณ์หลอดไฟไปเลยสองหลอด สองดวงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่หนึ่ง ถ้าเป็นรูปแบบที่สองนะคะ จะเป็นหลอดไฟแบบค่อมกันแบบนี้ อ่า นักเรียนก็เขียนเลย ตามรูปภาพเลย แบตเตอรี่ให้มาเป็นขั้วบวกกับขั้วลบขึ้นก่อน บวกขึ้นก่อนแล้วก็ใส่ไปเลย ตามด้วยสายไฟเห็นไหมคะ สายไฟรู้สึกว่ามันจะมีสองเส้นใช่ไหม โดยมีหลอดไฟด้านบน นักเรียนก็เขียนหลอดไฟด้านบนไปเลย หลอดไฟด้านล่าง แล้วก็เขียนสายไฟที่เชื่อมต่อกับหลอดไฟด้านบน แล้วก็มาสายไฟที่เชื่อมกับหลอดไฟด้านล่าง อันนี้ก็คือการเขียนสัญลักษณ์นะคะ ทางไฟฟ้าที่ดูจากรูปภาพที่เขากำหนดให้มาเนาะต่อไปเราจะไปดูวิธีการต่อสายไฟ การต่อแบตเตอรี่ การต่อหลอดไฟนะคะ ให้ถูกต้อง โดยเราจะไปดูวิธีการต่อเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า หลอดไฟเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ในหลอดไฟตรงนี้นะคะ ฐานข้างล่างนี้เราจะเรียกว่าขั้วไฟฟ้า ขั้วไฟฟ้าเอาไว้ทำอะไร ขั้วไฟฟ้าในที่นี้ก็จะเอาไว้เอาสายไฟมาต่อเข้าเนาะ สายไฟที่ไปต่อมาจากแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบก็จะมาต่อตรงขั้วไฟฟ้ากับเกลียวหมุนที่ต่อเข้ากับวงจรนะคะ ซึ่ง การต่อสายไฟกับหลอดไฟที่ถูกต้องนะคะ เมื่อนักเรียนนำถ่านไฟฉาย ขั้วบวกขั้วลบตรงนี้เนาะ แล้วก็หลอดไฟ แล้วก็สายไฟนะคะ มาเชื่อมต่อกันเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายแล้ว การที่หลอดไฟจะสว่างได้ อันดับแรกเนาะ กระแสไฟฟ้าจะเริ่มไหลผ่าน ไปยังหลอดไฟฟ้าได้ โดยกระแสไฟฟ้านี้จะไหลออกขั้วบวกจากถ่านไฟฉาย ไหลออกจากขั้วบวกของถ่านไฟฉาย โดยผ่านอะไรคะ โดยผ่านสายไฟไปยังหลอดไฟ พอขั้วบวก ผ่านสายไฟไปยังหลอดไฟแล้ว หลอดไฟก็จะทำหน้าที่ก็คือสว่างใช่ไหม ก็จะไหลไหลกลับเข้าทาง ขั้วลบเห็นไหมคะ ไหลกลับเข้าทางขั้วลบของถ่านไฟฉาย จนไหลครบวงจร อันนี้เรียกว่า อะไรคะ การต่อหลอดไฟอย่างง่าย อ่ะ เอาใหม่เนาะ ก็คือถ้านักเรียนมีถ่านไฟฉาย มี สายไฟ มีหลอดไฟใช่ไหมคะ กระแสไฟฟ้ามันจะไหลไปทางเดียวกัน โดยกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะไหลออกทางขั้วบวก ผ่านวงจรไฟฟ้าขั้วบวก ไปยังอะไรคะ ไปยังขั้วลบเนาะ มันก็คือกระแสไฟฟ้า ไหลเห็นไหมคะ ไหล เห็นไหม กระแสไฟฟ้าไหลจากบวกตามสายไฟไปที่หลอดไฟปุ๊บ ไหลออกมาที่ ขั้วลบตามสายไฟอ่ะ เวลาการต่อนะคะ ต่อเนาะ นักเรียนต้องเอาสายไฟเนี่ย สายไฟที่ รับกระแสไฟฟ้ามาจากขั้วบวกเนี่ย นักเรียนต้องเอามาต่อตรงนี้นะคะ ต่อตรงที่ด้านล่างของขั้วไฟฟ้านะ เพื่อที่จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลไปทางหลอดไฟได้ง่ายขึ้น จากนั้นขั้วบวกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ ขั้วลบก็จะไหลออกมาทางอะไรคะ ทางอะไรเอ่ย ตรงนี้ ทางเกลียวหมุน เกลียวหมุนใช่ไหม ทางเกลียวหมุนที่ต่อกับขั้วของวงจร พอขั้วลบไหลออกมาปุ๊บ อ่า ก็จะไหลมาที่ขั้วลบของหลอดไฟนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการต่อเนาะ แล้วนักเรียนดูภาพที่หนึ่ง ภาพสอง ภาพสาม สี่ ห้า หก นักเรียนลองมาคิดช่วยครูสิว่าการต่อหลอดไฟแบบไหน ที่ต่อหลอดไฟสายไฟถ่านไฟฉายแบบไหน ที่ทำให้ไฟฟ้าสว่าง ที่ทำให้สว่างและต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ตามภาพนี้ภาพที่ต่อที่ถูกต้อง หลักการต่อสายไฟ ไปยังแบตเตอรี่ แล้วก็หลอดไฟที่ถูกต้องจะมีภาพที่หนึ่ง อ่ะภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่ห้านะคะ ภาพที่หนึ่งทำไมถูก ก็ดูสิคะสายไฟมันจะมีสองเส้นใช่ไหม ก็คือสายไฟสีดำกับสีแดงใช่ไหมคะ สายหนึ่ง จะไปต่อที่ขั้วบวกแล้วมาที่ขั้วไฟฟ้า อีกสายหนึ่งจะไปต่อที่ขั้วลบแล้วมาที่อะไรคะ ตรงนี้ มาที่อะไรเอ่ย เกลียวหมุนใช่ไหม เกลียวหมุนที่ต่อเข้ากับวงจรนะคะ อ่ะภาพที่หนึ่งถูกต้อง ส่วนภาพที่สองก็ถูกต้องเนาะ ถึงภาพที่สองจะไม่มีสายไฟสองเส้น แต่ภาพที่สองมันก็ต่อถูกต้อง โดยสายไฟขั้วบวกเข้าที่เกลียวหมุน ส่วนสายส่วนขั้วลบจะต่อไปที่ขั้วของไฟฟ้าโดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องใช้สายไฟ อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อที่ห้าก็ถูกต้องนะ โดยขั้วลบจะต่อเข้าที่ขั้วของไฟฟ้า ส่วนขั้วบวกก็จะต่อเข้าที่เกลียวหมุนนะคะ อันนี้ก็ถูกต้องเนาะ ส่วนข้อที่ต่อสายไฟหลอดไฟแล้วก็แบตเตอรี่ไม่ถูกต้อง ก็คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่หก ข้อที่สามเราดูสิคะว่าสายไฟเนี่ยมันต่อแค่ขั้วบวก แต่ขั้วลบไม่ต่อ มันก็จะทำให้ไฟฟ้าไม่สามารถใช้งานได้เนาะ ส่วนข้อที่สี่ สายไฟต่อแค่ขั้วลบ ขั้วบวกไม่ได้ต่อ อ่ะ ก็ทำให้กระแสไฟฟ้าไม่สามารถใช้งานได้ ข้อที่หกเห็นไหมคะ สายไฟต่อไปที่ขั้วบวกมาที่เกลียวหมุน แต่ขั้วของไฟฟ้ามันไม่ได้มาอยู่ที่ขั้วลบ มันไปอยู่ที่ตรงกลางของแบตเตอรี่ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นการต่อหลอดไฟ สายไฟ แล้วก็ถ่านไฟฉายที่ถูกต้องก็คือแผนภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่ห้านะคะ ต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้าง แบบฝึกหัดวันนี้ครูจะให้เราทำนะคะ ตั้งแต่คาบที่เราเรียนกันเลยเนาะ ก็คือหน้าที่หนึ่งร้อย ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดนะคะ หน้านี้เป็นหน้าที่หนึ่งร้อยแปดเนาะ หน้าหนึ่งร้อยแปดเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพนี้ ภาพนี้นะคะ สังเกตแล้วก็ตอบคำถามว่าภาพเนี่ยมีชื่อว่าอะไร ทำหน้าที่อะไรบ้าง อ่ะ ภาพนี้ลูกศรที่โยงเห็นไหมคะ ลูกศรที่โยงตรงนี้แทนเป็นอะไร อ่า แทนเป็นสายไฟนั่นเอง ซึ่งครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าสายไฟทำหน้าที่ ส่งต่อกระแสไฟฟ้า ซึ่งทำหน้าที่ส่งกระแสไฟฟ้าโดยเชื่อมต่อระหว่างอะไร เชื่อมต่อระหว่างตัวกำเนิดไฟฟ้าคือแบตเตอรี่ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือหลอดไฟเนาะ มันจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อนะคะ ระหว่าง ตัวกำเนิด ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่นะคะ ตัวกำเนิดไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่กับอะไรคะ กับหลอดไฟนั่นเอง ต่อมาตรงนี้ที่เขาชี้มาก็คือ ถ่านไฟฉายนั่นเอง ถ่านไฟฉายทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ให้พลังงานไฟฟ้านะคะ ให้พลังงานไฟฟ้านะ ซึ่งพลังงานที่ได้ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ ถ่านไฟฉายเนาะ ต่อมาตรงนี้ชี้มาตรงนี้ก็คือหลอดไฟนั่นเองนะคะ หลอดไฟทำหน้าที่ก็คือเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนพลังงานนะคะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็น พลังงานแสงนั่นเอง แสงสว่างเนาะ อันนี้คือคำตอบหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ ต่อมาหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าครูได้สอนเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็แผนภาพไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดไหนบ้าง ต้องไปคู่กับสัญลักษณ์อะไรนะคะ ให้นักเรียนจับให้ถูกต้องเนาะ ภาพที่หนึ่งเป็นเซลล์ไฟฟ้า ครูบอกเลยว่าเซลล์ไฟฟ้านี้สัญลักษณ์จะต้องเป็นเซลล์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ที่มีขั้วบวกกับขั้วลบนะคะ อ่า เป็นภาพนี้เนาะ วงจรเปิด ครูบอกแล้วว่าวงจรเปิด ต้องเป็นยังไงคะ วงจรเปิดกระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร ดังนั้นเวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์วงจรเปิดก็คือภาพนี้นะคะ ต่อมาหลอดไฟ ครูบอกแล้วว่าหลอดไฟนะ หลอดไฟสัญลักษณ์จะเป็นวงกลมแล้วก็กากบาทด้านในนะคะ วงจรปิดหรือสับสวิตช์ลง ครูบอกเลยว่าต้องเป็น อ่า ขีดสายไฟแล้วก็จุดสองจุดเนาะ ต่อมาแบตเตอรี่ ครูเคยบอกเลยว่าถ้าแบตเตอรี่อันนี้ให้ดูจำนวนก้อน ว่าในโจทย์เขาให้แบตเตอรี่มากี่ก้อน แล้วเริ่มต้นที่ขั้วอะไรเนาะ อันนี้ให้แบตเตอรี่มาสองก้อน เริ่มต้นที่ขั้วบวก ดังนั้นเราก็ไปดู อ่า เป็นแผนภาพนี้นะคะ ก็คือขั้วบวกเป็นขีดยาว ขั้วลบเป็นขีดสั้น แล้วก็นับไปสิ อ่ะ หนึ่งก้อน สองก้อน ตามสูตรที่เขาให้มา ต่อมาข้อสุดท้ายก็คือสายไฟ สายไฟครูบอกแล้วว่าสัญลักษณ์ต้องเป็นขีดเดียวโดดๆเนาะ อันนี้ก็คือคำตอบหน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะคะ ต่อมาหน้าที่หนึ่งร้อยสิบ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบนี้ครูสอนไปแล้วว่าในวงจรไฟฟ้าเนี่ย จะมีตัวที่นำไฟฟ้าได้ดีกับตัวที่เป็นตัวฉนวนไฟฟ้า ซึ่งในข้อที่สามหน้าหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเขาให้นักเรียนสังเกตว่าภาพที่เขาให้มาทั้งหมดห้าภาพนี้ จัดจำแนกเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือเป็นตัวฉนวนไฟฟ้า ซึ่งแต่ละภาพที่ให้มาเนี่ย เขาบอกว่าชนิดของวัสดุเนี่ยทำมาจากอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราย้อนความจำนิดนึงนะคะ ในวงจรไฟฟ้า ตัวที่ทำให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี เราจะเรียกว่าตัวนำ ส่วนมากจะเป็นพวกโลหะ อย่างเช่นเงิน เงินจะเป็นตัวนำไฟฟ้าดีที่สุด รองลงมาคือทองแดง รองลงมาตัวสุดท้ายก็คืออลูมิเนียม อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนำไฟฟ้าพวกโลหะเนี่ย จะเป็นอะไรคะ จะเป็นไฟฟ้าแรงสูง มันก็เลยเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดี ส่วนตัวฉนวนไฟฟ้า ตัวฉนวนไฟฟ้าก็คือเป็นพวกที่ไม่ยอมให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน อะไรบ้างล่ะที่ไม่ให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน ก็อย่างเช่นสิ่งของที่ทำมาจากยาง จากผ้า จากแก้ว จากพลาสติก จากไม้ พวกนี้เราเรียกว่าเป็นตัวฉนวนไฟฟ้าทั้งหมด มาดูภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งเป็นมีด มีดทำมาจากอะไรคะ อ่า มีดทำมาจากโลหะ ครูบอกเลยว่าโลหะก็คือเป็นตัวที่นำไฟฟ้า ภาพที่สองเป็นเสื้อ เสื้อทำมาจากอะไรคะ เสื้อทำมาจาก ผ้า ผ้าแสดงว่าเป็นตัวฉนวนไฟฟ้าก็คือเป็นตัวที่ไม่ให้ไฟฟ้าไหลผ่าน ภาพที่สามลวดเสียบกระดาษทำมาจาก โลหะ ก็คือนำไฟฟ้า ภาพที่สี่ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกทำมาจากอะไรคะ อ่า ทำมาจากพลาสติก ก็เป็นตัวฉนวนไฟฟ้า ภาพสุดท้ายก็คือกุญแจ ลูกกุญแจทำมาจากอะไร โลหะ โลหะก็คือเป็นตัวนำไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ก็คือคำตอบหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ ต่อไปไปดูหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะ หน้าสุดท้ายนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกและเครื่องหมายผิด ลงไปในข้อความใต้ภาพ ว่าภาพไหนเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าที่ถูกต้องที่ทำให้หลอดไฟสว่าง ครูบอกเลยว่าการต่อวงจรไฟฟ้าที่จะทำให้หลอดไฟสว่าง สายไฟหนึ่งเส้นจะต่อไปที่ขั้วของไฟฟ้า อีกหนึ่งเส้นจะต่อไปที่อะไรคะ อ่ะ อีกหนึ่งเส้นจะต่อไปที่เกลียวหมุนของข้อต่อขั้วไฟฟ้า ดังนั้นเรามาดูภาพที่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ต่อวงจรไฟฟ้าสว่างไหมคะ อ่า สี่จุดหนึ่ง ต่อสว่างนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะขั้วของ ขั้วบวกขั้วลบมีสายไฟต่อเข้าไปที่ขั้วของไฟฟ้า อ่า ภาพที่ สี่จุดสอง ไฟฟ้าไม่สว่างนะคะ เพราะ ขั้ว บวกขั้วลบไม่ได้ต่อที่ขั้วของไฟฟ้าเนาะ ไปต่อที่เกลียวหมุนเลย สี่จุดสาม สว่างนะคะ เพราะขั้วบวกขั้วลบต่อเข้าที่ขั้วของไฟฟ้าเนาะ ข้อที่ สี่จุดสี่ ไม่สว่างนะคะ เพราะสายไฟหนึ่งเส้นไปต่อที่เกลียวหมุน อีกหนึ่งเส้นไม่ได้ต่อที่ขั้วของไฟฟ้านะ แต่ไปต่อที่ข้างๆหลอดไฟ สี่จุดห้า นี้ ไม่สว่างนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สี่จุดห้า สายไฟจะต่อที่ขั้วเดียวกันกับแบตเตอรี่ไม่ได้นะ สายไฟจะมาต่อที่ขั้วเดียวกันกับแบตเตอรี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสายไฟต้องไปต่อคนละขั้วของแบตเตอรี่เนาะ ก็คือ ขั้วบวกจะใช้สายไฟสีแดง ขั้วลบจะใช้สายไฟสีดำ ดังนั้นสายไฟจะมาต่อขั้วเดียวกันไม่ได้ ไฟก็จะไม่สว่างนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะ อ่ะ จากที่ครูเฉลยมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ครูได้สอน นักเรียนในคาบเรียนไปเนาะ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูแล้วไปทำย้อนหลังได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ทำไม่ทันเนาะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันในคาบเรียนในชั่วโมงเรียนเนาะ สวัสดีค่ะ